แอบจริง
กลัวแพ้จัดเลยพอเลย
โอ้โหสไนกระบอกนี้ได้ แรง
เฮ้ย
ร้องไอ้เหี้ยยิงอย่างเงี้ย
เนียนเหรอเนียนหนอเนียนหนอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเล่นสูงไม่ได้เลย ล็อกมุม โอ้โหไอ้เหี้ยยามชิบหาย ตอนในซุ่มยิงจริงๆ ซุ่มยิงแบบ ทำไมมันเหมือนโปรมองวะ
ยากูอ่ะ
เหมือนโปรมองไหม
ตุ้ม
เออ
ใคร
ไอที่หนึ่งมันอะ
ไม่รู้มันอยู่ในฐานนะผมไม่รู้เรื่องอ่ะ ไอ้เหี้ย
เอาดิ
เออแต่มันรู้เยอะนะพูดถึง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยผมโดดมาแม่งยิงรอเลย
มันเหมือนโปรมองนะ พี่โดนดักหลายรอบละ
บิดดีกว่า เซิร์ฟผมอยู่เซิร์ฟ50
ตัวนี้โปรกันง่ายจัง
ยาม โอ้ง่าย
ไม่กลัวโดนแบนกันเลย
กลัวมัน OVP อะ ถูกป่ะ
อ่าฮะ
OVP นี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ย ไอสัตว์ เหี้ยไอ้เหี้ยเดินไปยิงกูเลยไอสัตว์เอ้ยอย่างเจ๋งอะ เราสองติ๊กไอ้เหี้ย
OVP
ดูดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเล็งรอกู